เครื่องนี้ iPhone 17 Pro Max สีส้มนะครับ ลูกค้าติดกันเลนส์กล้อง iMos จากผมไปนะครับ ฟิล์มกระจกหน้าจอด้วยนะครับ แต่เนื่องจากลูกค้าทำ ตกนะครับแล้วก็ตัวกันเลนส์กล้องแตกไป1ดวงลูกค้าแกะออกไปแล้วนะครับ แล้วก็เฟรมบิ่นไป1อันนะครับ ฟิล์มฐานกล้องเปิดนะครับ อันนี้นะครับก็คือเราเปลี่ยนฟิล์มฐานกล้องให้ใหม่นะครับ ตัวเฟรมที่บิ่นตรงนี้เราก็เปลี่ยนใหม่นะครับกันเลนส์กล้องเปลี่ยนใหม่1ดวงนะครับ ใช้ point แลกเปลี่ยนฟรีนะครับ ฟิล์มหน้าจอนะครับ ลูกค้าเลือกติดเป็นตัวฟิล์มกระจกหน้าจอตัว AR CPF60 นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าใช้ point ลด 10% ไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ลูกค้าทุกท่านที่ติดหน้าร้านนะครับ มี member ใช้สิทธิ์ member ได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและอุดหนุนครับ สวัสดีครับ